สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกที่ออกในวาระมหามงคลที่ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีนะครับ ท่านมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษานะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับผม ก็นำมาให้เพื่อนสมาชิกและน้องๆเยาวชนเด็กรุ่นใหม่ได้ ชมได้เห็นกันนะครับว่า แม้ว่าพระองค์เป็น สุภาพสตรีนะครับ พระองค์ก็ยังอยู่หน้าเหรียญได้นะครับ เป็นสุภาพสตรีจะอยู่หน้าเหรียญนะครับ เป็นวาระมหามงคล แปดสิบ พรรษานะครับ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาวรรณดีนะครับ ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ลอง